สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาถอนเงินนะครับจากการเล่นเกมฟรีบนมือถือนะครับโดยที่เราไม่ต้องลงทุนสักบาทเดียวนะครับเดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยผมจะถอนเงินเข้าในส่วนของ True Money Wallet ให้ดูนะครับจำนวน สี่ร้อย บาทนะครับจากการเล่นเกมฟรีบนมือถือนะครับเล่นแบบไหนให้ได้เงินดูได้ในคลิปนี้เลยฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนลนะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับในส่วนของแอปเล่นเกมทำเงิน True Money Wallet นะครับในคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะถอนเงินให้ดูนะครับว่าวิธีการถอนเงินเนี่ยถอนแบบไหนอย่างไร แล้วก็เงินที่เราถอนไปเนี่ยมันจะใช้เวลานานแค่ไหนในการรับเงินนะครับใครที่สนใจในการเล่นเกมทำเงิน True Money Wallet ดูได้ในคลิปนี้ฝากกดไลค์กันด้วยนะก่อนอื่นเลยนะครับผมเราต้องดาวน์โหลดแอปที่ใช้ในการเล่นเกมทำเงิน True Money Wallet กันก่อนนะครับตัวแอปเนี่ยดาวน์โหลดได้ฟรีบนมือถือ Android เท่านั้นนะครับในส่วนของ Google Play Store ใครที่ต้องการดาวน์โหลดเนี่ยก็เข้ามาที่ Play Store นะครับจากนั้นดูในคลิปนะจะมีทั้งรูปมีทั้งชื่อขึ้นไว้ให้ สามารถค้นหาตามชื่อแล้วก็ติดตั้งลงในเครื่องได้เลย ดาวน์โหลดได้ฟรีสมัครได้ฟรีไม่เสียเงินนะครับลิงก์ดาวน์โหลดเนี่ยผมจะปักหมุดไว้ตรงคอมเมนต์ปักหมุดนะสำหรับแอปที่ใช้ในการเล่นเกมทำเงิน True Money Wallet นะครับก็เป็นแอปนี้เลยนะครับมีชื่อว่า Tap Coin เล่นไปหาเงินไปนะครับแอปนี้เปิดมานานแล้วนะตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับถ้าจำไม่ผิดเนาะแอปนี้เนี่ยก็เปิดมานานแล้วนะครับการใช้งานก็ยังเหมือนเดิมนะครับใครที่ยังมีแอปอยู่เนี่ยก็สามารถเข้าเล่นทำเงินได้ปกติ ส่วนใครที่ยังไม่เคยดาวน์โหลดเลยก็ดูคลิปให้จบก่อน หากสนใจในการดาวน์โหลดก็ค่อยไปพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามในคลิปได้นะครับต่อไปวิธีการสมัครนะครับก็จะมีวิธีการสมัครแนบไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้สามารถกดเข้าไปดูเพิ่มเติมได้นะครับว่าสมัครแบบไหนใช้งานอย่างไรได้ตั้งแต่คลิปแรกเลยพอเราสมัครเสร็จนะครับก็สามารถเข้าเล่นในแอปได้เลยก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวผมจะอัปเดตในเรื่องของการถอนเงินก่อนก็ยังมีหลายๆคนนะครับที่ยังเล่นแอปอยู่และก็ยังสอบถามเข้ามาว่าแอป Tap Coin เนี่ยมันยังถอนเงินได้หรือเปล่ามันยังจ่ายเงินปกติหรือเปล่านะครับเดี๋ยวจะอัปเดตให้ในคลิปนี้เลยตอนนี้เนี่ยมียอดเงินนะครับที่สามารถถอนได้แล้วนะมี สี่ร้อยสามสิบหกบาทจุดสี่แปด สตางค์จริงๆเนี่ยรอให้มันครบห้าร้อยแล้วค่อยถอนก็ได้เนาะเดี๋ยวผมจะอัปเดตเลยแล้วกันนะครับกดไปที่การถอนเงินตรงนี้พอเรากดเข้ามาแล้วนะครับมันก็จะมีช่องทางให้เราเลือกในการถอนเงินนะสำหรับมือใหม่ที่สมัครครั้งแรกนะครับมันจะมียอดทดลองถอนนะครับอยู่ที่หนึ่งบาทสิบบาทห้าสิบบาทแล้วก็หนึ่งร้อยบาทยอดเงินนั้นเนี่ยจะมีระยะเวลาจำกัดให้เราถอนเนี่ยอยู่แค่สามวันเท่านั้นนะครับถ้าหากว่าเราใช้งานเกินสามวันแล้วเนี่ยทางแอปเนี่ยเขาก็จะเริ่มต้นการถอนเงินอยู่ที่จำนวนสองร้อย ห้าร้อย และก็ หนึ่งพัน ในการถอนเงินนะครับสองร้อย ห้าร้อย หนึ่งพัน ไม่มีเงื่อนไขในการถอนเงินเมื่อเราทำยอดเงินครบแล้วเนี่ยก็สามารถแลกได้เลยกี่ครั้งต่อวันก็ได้ในการรับเงินนะครับก็เลือกรายการเลือกช่องทาง True Money Wallet จากนั้นเนี่ยก็ให้เราใส่เบอร์ Wallet ในการรับเงินการถอนเงินมีวิธีการถอนแนบไปให้ด้านล่างนะครับสามารถกดเข้าไปดูได้เลยสำหรับคนที่สมัครครั้งแรกเลยนะครับก็จะมีให้เราถอนหนึ่งบาทนะก็สามารถทดลองถอนดูได้ถ้าไม่ติดเงื่อนไขอะไรจำนวนสิบบาทห้าสิบบาทหนึ่งร้อยก็ทดลองดูได้นะมันจะมี ขั้นต่ำในส่วนของคะแนนบอกนะครับว่าต้องใช้กี่คะแนน แล้วก็ต้องทำเงื่อนไขอะไรบ้างนะครับ ก็ทำตามเงื่อนไขก่อนนะครับ แต่สำหรับ สองร้อย นะครับก็สามารถถอนได้เลย โดยที่ไม่มีเงื่อนไขนะครับ ในส่วนของเบอร์ wallet นะครับ ใครที่ยังไม่เคยถอนเนี่ยมันจะต้องกรอกใหม่นะครับ แต่ถ้าเคยถอนแล้วก็กดถอนได้เลย โดยที่ไม่ต้องกรอกซ้ำนะครับอ่าโอเคนะครับ พอเราทำการกดถอนเงินไปนะครับ ตรงนี้เนี่ยมันก็จะขึ้นการแลกรับรางวัลสำเร็จนะครับ ยอดเงินเนี่ยจะเข้าภายใน หนึ่งถึงสาม วันทำการตามระยะเวลาที่เขากำหนดไว้นะครับ ไม่เกิน สาม วันนะครับ ถ้าใครกดแลกเงินไปแล้วนะครับ ภายในระยะเวลา หนึ่ง นาทีถึง สิบ นาทีเนี่ยเงินยังไม่เข้านะครับ ก็ต้องรอตามระยะเวลาที่เขากำหนดเนาะก็คือ สาม วันไม่เกินนะครับ เราสามารถกดเช็คที่ประวัติการถอนเงินได้เลยนะ เดี๋ยวผมจะทำการถอนเงินอีกรอบนะครับ โอเคนะครับ ได้ทำการถอนไปเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามากดตรวจดูที่ประวัติการถอนเงินนะ ตรงนี้นะครับก็เป็นประวัติการแลกที่เรากดแลกไปเมื่อกี้เลยนะครับ วันที่ หก เดือน สิบเอ็ด นะครับ เวลาก็สามทุ่มยี่สิบเจ็ด นาทีนะครับ อยู่ระหว่างการตรวจสอบยอดเงินเนาะสองรายการนี้นะครับ สี่ร้อย บาทนะอันนี้คือการถอนเงินนะครับ ต่อไปการเล่นเกมทำอย่างไรนะครับ ก็มากดที่หน้าแรกนะครับ ในส่วนของหน้าแรกนะครับ ก็จะมีการเล่นเกมต่างๆนะครับ ด้านบนเนี่ยก็จะมีในส่วนของเมนู ห้า เมนูนะครับ มีวงล้อแห่งโชค เล่นเกมสุดฮอต และก็หารายได้จากการดูวิดีโอโฆษณานะครับ ส่วนโค้ดอั่งเปานะครับ ตอนนี้ไม่มีโค้ดแจกแล้วนะ ต้องเป็นโค้ดจากแอดมินเท่านั้นนะครับ การเชิญเพื่อนนะครับ ก็ยังทำได้ปกติเหมือนเดิมนะครับการเชิญเนี่ยก็เชิญได้ทุกคนนะครับ มีสิทธิ์เหมือนกันในการทำเนาะ และก็แนะนำได้ทุกช่องทาง การเชิญเพื่อนนะครับ อยู่ที่ความถนัดความสามารถของเราเองว่าเราจะทำหรือว่าไม่ทำแค่นั้นเองนะครับ ถ้าเราอยากมีรายได้เพิ่มขึ้น ก็สามารถไปเชิญเพื่อนต่อได้ การเชิญเนี่ยก็กดคัดลอกตรงนี้เลยนะครับ ข้อมูลนะครับจะเป็นลิงก์ในการแนะนำโปรโมตต่อโดยการให้เพื่อนที่เราเชิญไปเนี่ยกดลิงก์แล้วก็ติดตั้งลงในเครื่องได้เลยนะครับหรือจะเป็นการสแกน คิว อาร์ Code ก็ได้นะครับผมตามนี้นะ ส่วนใครที่อยากจะเชิญเพื่อนนะครับ โดยที่ไม่ผ่านลิงก์ก็ใช้เป็นรหัสเชิญของเราได้นะ มันจะมีรหัสโค้ดของเราอยู่นะครับ ตรงนี้ ตรงนี้นะครับมันเขียนคำว่ารหัสโค้ดนะครับผมโค้ดเชิญนะครับ สามารถให้เพื่อนเนี่ยไปดาวน์โหลดตามชื่อก็ได้นะครับ แล้วก็ให้เขามากรอกโค้ดของเราแค่นี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ ระดับนะครับในส่วนของกฎกติกาหรือว่าระดับเลเวลเนี่ยเขาก็จะมีอธิบายบอกเนาะว่าการเชิญเพื่อนเนี่ยต้องทำอย่างไรนะครับ แล้วก็จะได้รับคะแนนเพิ่มขึ้นอย่างไรนะครับ ตรงนี้เราสามารถทำเพิ่มได้ตามระดับเลเวลรางวัลนะครับเขามีกฎกติกาบอกตามนี้เลยนะครับ สามารถมาอ่านดูได้นะ ต่อไปก็เป็นภารกิจทั้งหมดนะครับ เป็นการดาวน์โหลดเกมต่างๆ ในการเข้าทำภารกิจเนาะ การดาวน์โหลดตรงนี้เนี่ยก็แนะนำอย่างหนึ่งก็คือให้เราดูตัวภารกิจก่อนการดาวน์โหลดนะครับ อย่างเช่นเห็นตัวนี้เลยนะครับ เหรียญทองมากมายนะครับ ยิงปลาสนุกสุดๆ อันนี้ก็เป็นเฟสสิบแล้วนะครับ คะแนนที่เขาให้เราเนี่ยอยู่ที่ สิบหก ล้านเหรียญนะครับสิบหก ล้านเหรียญทองนะครับ เท่ากับเงินบาทไทยที่เขาให้เราเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน สี่ร้อยยี่สิบสอง บาท หลายๆคนเนี่ยเห็นว่ายอดเงินตรงนี้มันค่อนข้างเยอะใช่ไหมครับ ก่อนที่เราจะดูตรงยอดเงินนะครับ ให้เราเลื่อนมาดูที่ภารกิจความสำเร็จก่อน ภารกิจความสำเร็จเนี่ยเขาก็จะมีตัวข้อความตรงนี้บอกว่าเราจะต้องทำตามภารกิจให้สำเร็จนะ ถึงจะมีรายได้เข้ามานะครับ ภารกิจมีอะไรนะครับอ่ะมาถึงข้อนี้นะ ยิงปลาสะสมนะครับ ในส่วนของเหรียญทองนะครับหนึ่งร้อยล้านเหรียญทอง ซึ่งมันค่อนข้างเยอะนะครับ ได้รับคะแนนไปนะครับ ประมาณหกล้านกว่าคะแนนนะ เท่ากับเงินบาทไทยเนี่ย ห้าพัน นะครับ แล้วก็มีการเติมเงินนะครับ เติมยอดเงินสะสมนะครับผม สามสิบ บาทขึ้นไปนะครับ ก็จะมีรางวัลให้นะครับผมต้องสะสมเท่าไหร่นะครับ ถึงจะจบภารกิจเนาะนะครับ สะสม ห้าหมื่น นะครับ กว่าที่เราจะเติมมาถึง ห้าหมื่น เนี่ยก็ไม่น่าจะคุ้มกับยอดเงินที่เขาให้เราแค่ หมื่นสองพัน นะนะครับผมก็ไม่แนะนำนะครับ ให้เราดูภารกิจก่อนนะครับ การดาวน์โหลดเนี่ยก็ควรที่จะเลือกแอปที่เราสามารถทำจนจบภารกิจได้ และก็ไม่ยากจนเกินไปนะครับก็ให้เราเลือกดีๆนะ ต่อไปเมนูที่สองนะครับ ในการเล่นเกมตรงนี้เนี่ยเราไม่ต้องดาวน์โหลดหรือว่าติดตั้งลงในเครื่องของเรานะ เราสามารถเล่นผ่านตรงหน้า Tap Coin ได้เลยนะครับ เมนูกิจกรรมนะครับ ก็จะเป็นการเช็คอินนะครับ การเชิญเพื่อน แล้วก็ภารกิจรายวันนะครับ แล้วก็การดูวิดีโอโฆษณานะครับ การสำเร็จภารกิจยอดนิยมนะครับ ก็คือดาวน์โหลดแอปติดตั้งสองแอปนะครับ ที่เป็นรูปตัวนี้รูปฮอตนะ หรือว่ายอดนิยม ภารกิจอื่นๆนะครับ ก็สามารถทำได้เลยนะครับก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของเมนูเนาะตรงนี้นะครับก็มีการแจ้งเตือนนะครับเมื่อ สาม นาทีที่ผ่านมานะครับในส่วนของ True Money Wallet ยอดเงินที่เราถอนไปตั้งแต่เริ่มคลิปมานะสองร้อยบาทสองรายการนะครับก็ได้เข้าบัญชี True Money Wallet เรียบร้อยนะครับจำนวนสี่ร้อยบาทก็เข้าเรียบร้อยนะจากการถอนเงินไปตอนต้นคลิปนะครับแต่ถ้าเราไม่ชัวร์ว่ายอดเงินที่เราถอนไปเนี่ยมันเข้าหรือยังก็เข้าไปที่แอป True Money Wallet ได้เลยพอเราเข้าในส่วนของแอป True Money Wallet นะครับก็ให้เรามากดที่รายการนะเพื่อที่จะเช็คว่ามียอดเงินเข้ามาหรือเปล่านะครับสองรายการเป็นรายการละสองร้อยนะครับเรามาดูที่ประวัติการใช้งานตรงนี้นะอันนี้คือยอดเงินที่ถอนไปนะครับสองรายการนี้เลยนะครับวันที่หกเดือนสิบเอ็ดเวลาสามทุ่มยี่สิบแปดนะครับผมอันนี้คือยอดเงินที่เข้ามาล่าสุดเลยก็ยังจ่ายปกติเหมือนเดิมนะสำหรับแอป Tap Coin ใครที่อยากจะลองเล่นดูเนี่ยก็พิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามในคลิปได้หรือว่าจะกดลิงก์ตรงคอมเมนต์ปักหมุดก็ได้นะครับฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ